สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์น้องอิ๋วคือเก่าจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ก็พามากินแกงเส้น แกงเส้นพิเศษลูกชิ้นพี่น้อง ผักเขาก็มีหอมป้อมกับสลัด ฮ้อนฮ้อน มีกระดูกหมูอ่อนพร้อมพี่น้อง เสียงรถ ก็มีเลือดไก่ มีปอดหมูพี่น้อง ลูกชิ้นหมู มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน แล้วก็มีหมูยอจ้ะ แล้วก็เลือดไก่ แก จ้า ผักสลัด หอมมีตีนไก่พี่น้อง ไปซื้อมาจากตลาดเช้า หอม